สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะพบพ้อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาเลาะทงเลาะทาจักหน่อยมาพ้อกับเจ้าของแปลงเกษตรผสมผสานแบบสวยๆพ้อกับพี่นนท์ชูรัตน์หวัดดีค่ะอ้ายหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ผมนายนนท์ชูรัตน์ครับ อยู่บ้านคำกอม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลครับ
เฮ็ดเกษตรผสมผสานมาโดนแล้วบ่คะอ้าย
ก็ เฮ็ดมาเติบหนึ่งนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยเอาจริงเอาจังปานใด เราสิมาเริ่มจริงจังนี่ล่ะครับ ปีนี้ล่ะครับ
อยู่ในแปลงเฮามีอิหยังแหน่คะพี่
อยู่นี่ก็สิมี เลี้ยงวัว ก็เลี้ยงเป็ดไก่ก็ ปลา ปลานี่เราก็เลี้ยงแบบเพาะพันธุ์ปลาครับ
อ๋อ มีทั้งเกษตรประมงปศุสัตว์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เป็ดนี่อ้ายเลี้ยงเป็นเป็ดหยังคะ
เป็ดอันสายพันธุ์บาหลี
หนูแนมเห็นหนูว่ามันถุงพลาสติกบ่แม่นติซั้น
บ่แม่นนี่ล่ะเป็ดบาหลีเลี้ยงง่ายเพราะว่ามันการกินมันประหยัดแด่เป็ดตัวนี้
ไข่เพิ่นเราก็เอาไปเฮ็ดแนวอื่นได้แม่นบ่คะ
ได้ เพราะว่าไข่มันนี่ก็เราก็ขายแบบไข่เป็ดนี่ล่ะ แล้วก็ไข่มันก็เฮ็ดไข่เค็มได้ แล้วก็
ในหนองนี่มีหยังแหน่อ้ายบัดนี้ในหนองนี่เลี้ยงหยังแหน่
ในหนองนี่สิมีปลากำลังเพาะลูกปลาอยู่ติเดียวครับ
ปลาหยังคะ
ปลานิล ปลานิลนี่ล่ะครับ
ปลานิลปลาไนปลาตะเพียนเรานี่เนาะ
ครับ เราสิเลี้ยงแบบเป็นปลานิลอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ใดเอาไปก็บ่ต้องมาซื้อกับผมอีกก็ได้ เพราะว่าไปเพาะสายพันธุ์มันเลย
อ๋อ แล้วเราก็เลี้ยงวัวเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับเลี้ยงงัว
การเลี้ยงวัวนี่เราก็มีเฮ็ดอาหารให้นำแม่นบ่คะ
แม่นเราเลี้ยงงัวนี่เราเฮ็ดอาหารเราก็สิมีปลูกหญ้าแล้วก็ มีพวก มันหมักแล้วก็มีข้าวโพด หมักจั่งซี้นะ
สอบมันคือหลายแท้อ้ายสอบหยังคะนี่
สอบอันข้าวโพดหมักตัวครับนี่เพิ่งจะหมักนี่
อ๋อหมักแล้วเอาให้กินเลยบ่คะหรือจั่งใดในนี้มีหยังแหน่
ให้กินเลยก็ได้ครับเพราะว่าข้าวโพดนี่ถึงจะบ่หมักมันก็ยังกินได้อยู่เพราะว่าเราหมักนี่เพื่อหยังสร้างโปรตีนให้มันเพิ่มขึ้นอีก
อืม มันก็หอมนำเนาะ
แม่น
ใส่หยังเข้าไปแหน่คะอยู่ในนี้
ก็สิมีใส่เกลือ กากน้ำตาลนะครับ
ใส่ EM นำอยู่บ่คะ
บ่
บ่ได้ใส่เนาะ
EM บ่ได้ใส่ใส่แต่กากน้ำตาล
อ๋อแสดงว่าเราใส่แต่กากน้ำตาลเนาะ
แม่นเพราะว่า EM นี่ มันก็บ่
มันเป็นความร้อนเนาะ
มันเป็นความร้อนอยู่ในตัวงัวมันก็หลายอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
จุลินทรีย์ซุมหมู่นี้
ค่ะแล้วทีนี้เราก็เอาเก็บรวบรวมไว้จั่งซี้แม่นบ่คะ
เก็บรวบรวมไว้จั่งซี้ เพื่อหยังเพื่อมันได้กินโดนๆคันเราเอา กองไว้โลดน้อยมันก็สิแห้งสิเน่าไปซื่อๆนะเราก็ต้องหมักมีการ
อืมเป็นการถนอมอาหารเนาะค่ะเนาะ
แม่นๆเราถนอมอาหาร
มันกินอยู่บ่ล่ะอ้ายงัวนี่
กินแฮ่งกินดี
เอาซั้นน่ะไปลองเบิ่งมันสิกินอีหลีบ่
มาก ถนอมครับๆมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปซั้นน่ะ โอ้ยบักหลายสอบหนึ่งค่ะพี่น้อง แบกขึ้นบ่าแล้วพู้นไปแล้วบัดนี้ไปแล้วไปแล้ว เอาเบิ่งบาดนี้ เฮ้ยแบกเทื่อละหลายสอบแท้อ้าย นำไปเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องพูนไปแล้วบาดนี้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ฮ้าย
มักคักนั่นแหล้ว
พู้นน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
บ่มีตัวจ่อย
รอบๆบริเวณเราก็สิปลูกข้าวเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเพราะว่า
ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกหญ้านำแม่นบ่คะ
ปลูกข้าวปลูกหญ้านำคะน้าน่ะนะ
ปลูกหญ้านำคะนา ทั้งเบิดมีจักโตอ้ายงัว
งัวมีอยู่12ตัว
ค่ะตัวผู้จักโตตัวแม่จักโต
ตัวแม่นี่11ตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง
จ้ะ งามพี่น้องมีแต่ตัวงามๆงัวเพิ่น ข้าวโพดที่เราเอามาหมักนี่ซื้อมาบ่คะพี่
ซื้อมาแบบว่า มันข้าวโพดเขาเจ้าขายแบบราคาถูก
อ๋อก็เอามาหมักเนาะค่ะเนาะ
เอามาหมักเขาเจ้าปลูกข้าวโพดเฮ็ดแนว
เอา มาเข้าเครื่องสับบ่อ้าย
เอาเขามาเข้าเครื่องสับก่อน
สับใส่กันเทิงกกกล้วยเทิงต้นกล้วยต้นหญ้าสับใส่กันได้เลยแม่นบ่คะ
ได้ เราหมักใส่กันเลยก็ได้
อ๋อเอามาหมักใส่กันเลยก็เข้าเครื่องสับเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
เข้าเครื่องสับแล้วบัดนี้ ข้อดีของเพิ่นคือมันชิ้นมันเป็นชิ้นน้อยเนาะอ้ายเนาะ
มันชิ้นน้อยเพราะว่าต่อไปมันเราหมักแล้วมันสิเฮ็ดให้อาหารพวกตอซังของข้าวโพดที่มันเป็นชิ้นๆนี่มันสินุ่มอ่อนนุ่ม
ค่ะ
งัวเพิ่นก็สิมักตั่วล่ะอ่อนๆนุ่มๆ
ย่อยง่ายนำเนาะค่ะ
แม่นแล้วก็มีกลิ่นกากน้ำตาลมันก็สิหอม มันก็สิหอมหวานแม่นบ่ล่ะใส่เกลือไปจักหน่อยมันก็สิออกสินัวๆตั่ว คือกันกับเนื้อเขาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว งัวเขาสิออกได้ 3-4 มื้อนี่ล่ะ
ใส่บือบ่ทันแห้งเนาะอ้าย
งัว ใส่ดื้อบ่ทันแห้งจั่งว่าได้ เบิ่งอยู่ใกล้ๆนะย้านหมาเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังให้
ได้กินต้มน่องมันบ่ล่ะอ้าย
น้องมันบ่ก็ได้กินอยู่เพราะว่าการเฝ้าเบิ่งเพิ่นนี่สิบ่ค่อยคลาดสายตาดอกเลี้ยงงัวอยู่นี่
อยู่นี่บ่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงการเป็นโรคเป็นภัยบ่อ้าย
มันก็มีอยู่แต่ว่าเราก็พอรู้เพราะว่าเราเป็นอาสาของปศุสัตว์นะเพิ่นเป็นอิหยังเราก็ฟ้าว ฉีดว่านฉีดยาให้เพิ่นโลดนะมันก็เลยปลอดภัยในเรื่องนี้
ค่ะคือเราดูแลตลอดเนาะค่ะ
แม่น
เรื่องวัคซีนเรื่องหยังนี่เดะอ้ายมีผลบ่คะ
วัคซีนนี่ ก็ฉีดคันเราฉีดวัคซีนทันนี่ ซุมเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็สิบ่ค่อยเข้ามาดอก
ค่ะ
แต่ว่าผมก็อยากแนะนำว่าถึงฤดูกาลฉีดวัคซีนนี่เกษตรกรควรจะฉีดวัคซีน
อ๋อ
ป้องกันโรคต่างๆไว้
ฉีดได้เทิง งัวเทิงเป็ดเทิงไก่แม่นบ่คะ
เป็ดนี่เขาก็มีคือกันของเป็ด
ค่ะสุดท้ายล่ะค่ะอ้ายฝากข้อคิด ให้กับพี่น้องเชิญชวนพี่น้องผู้อยากมาเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานแหน่จ้ะว่าเราเฮ็ดแล้วเราได้อิหยัง
เฮ็ดเกษตรนี่หนึ่ง เราได้ความสุขเด้ออันดับแรกแล้วก็เราก็ต้องมีใจรัก เฮ็ดเกษตร การเฮ็ดเกษตรใจรักก็เฮ็ดแล้วก็มันก็มีความสุข เฮ็ดเกษตรอย่าไปหวังร่ำหวังรวยครับ จักมื้อหนึ่ง เราก็บ่อึดอยู่อึดกินดอกเราเฮ็ดเหลือขายเราก็เหลือกินเราก็ได้ขายน่ะ
ค่ะฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องแหน่ค่ะอ้ายเผื่อพี่น้องอยากโทรมาเล่นนำจ้า
เบอร์โทรศัพท์ 0650980850 ครับ
ชื่อพ่อนนท์
พ่อนนท์ชูรัตน์ครับ
ค่ะถ้าพี่น้องอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้โทรมาเล่นนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ขอบคุณพ่อนนท์ชูรัตน์หลายๆค่ะที่ให้ความรู้กับเราในมื้อนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ